ได้รับมาแล้วสำหรับ ROG EYE กล้องเว็บแคมเกมเมอร์ในราคา 2,190 บาท มันจะดีหรือเปล่า ตามไปดูได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ ตรงหน้าของเพื่อนๆก็คือ ASUS ROG EYE กล้องเว็บแคมของเหล่าเกมเมอร์ครับ ดีไซน์เกมเมอร์หน้าตาเกมเมอร์ วัสดุก็เกมเมอร์ แต่เจ้าตัวนี้จะเจ๋งสมราคาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับสำหรับเจ้า ROG EYE นะครับจาก ASUS ตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมที่เรียกว่าเป็นกล้องเว็บแคมตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ทาง ROG และ ASUS เนี่ยผลิตออกมานะครับ โดยตัวนี้ก็จะมี 2 รูปแบบเนาะ1ก็คือแถมกับตัวโน้ตบุ๊กและ 2 ก็แยกขายด้วย โดยราคาของเจ้า ROG EYE ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ราวๆสัก 2,190 บาทนะครับ โดยตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสเปคของเขาจะเป็นกล้องที่ออกแบบมาสำหรับการสตรีมมิ่งการใช้งาน conference ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ พร้อมมีไมโครโฟนในตัวด้วย โดยไมโครโฟนของเขานะครับจะเป็นไมโครโฟนแบบ Dual โดยใช้ชื่อว่า Beamforming Microphone นะครับ นี่เลยสเปคของตัวกล้องก็เห็นชัดเจนนะ เป็นกล้องเว็บแคมแบบ Full HD Webcam นะครับ ความละเอียดในส่วนของวิดีโอจะอยู่ที่ Full HD และมี refresh rate อยู่ที่ 60 หรือว่า Full HD 60 นั่นเองนะครับ ด้านหลังของตัวกล่องนะครับก็จะมีสเปคของตัวเว็บแคมระบุเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของฐานต่างๆ ที่เป็นอลูมิเนียมโลหะแข็งแรงทนทานนะครับ รวมไปถึงน้ำหนักของตัวเว็บแคมก็ไม่ได้หนักมากนะครับ หน้าตาสวยสดงดงาม แล้วก็มีpackage content บอกด้วยว่าตัวแพ็กเกจด้านในมีอะไรบ้างกล่องมาในขนาดกระทัดรัดแบบนี้ แน่นอนตัวนี้หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูผลิตภัณฑ์กันนะครับ ตัวนี้กันเนาะ ROG EYE กล่องก็มาในขนาดที่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตอะไรมากนะครับ ด้านข้างก็สวยนะวิบวับวิบวับแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าดูจากราคากับสเปคแล้วก็ไม่ได้สูงนะ แต่เดี๋ยวเราต้องเห็นด้านในกันว่าเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เปิดออกมานี่เลย จะเจอกับตัวกล้องเว็บแคมด้านล่าง อันนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ รวมไปถึงตัวนี้ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นตัวขาตั้งนะครับ เรามาดูกันทีละส่วนเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง ขอเก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ เล็กกระทัดรัดดี ตัวสายนะครับนี่ฮะมีมาให้แบบนี้เลย ถ้าวัดกับขนาดของโต๊ะนะครับ โต๊ะ ADBIG ยาว 150 เซนนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 180 เซนโดยประมาณนะครับ เป็นสายที่ถักอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ หุ้มสายถักมาเนาะ พร้อมกับหัวเชื่อมต่อนะครับที่เป็น ROG ด้วยนะครับ มีหัวที่เป็นสีทองสวยงามนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นตัว Type A และอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นตัว Micro USB นะครับ เวลาใช้งานก็เชื่อมต่อสายเส้นเดียวจบเลยนะครับ ส่วนตัว ROG EYE หุยแจ๋วว่ะ มาแบบนี้เลย เอากลับด้าน <laughs> ด้านนี้เป็นด้านฐานนะครับ ผมนึกว่าด้านนี้เป็นด้านกล้องไม่ใช่ หน้ากล้องอยู่ตรงนี้ นี่เป็นเหมือนคลิปมาแบบนี้ฮะ เห็นไหมมีความเงาเงาแบบนี้ด้วยนะ เงาเงาเป็นเหมือนแผ่นกระจกนะครับ แล้วก็ลวดลายของเขาก็จะมีpattern ต่างๆนะครับ มีไมโครโฟน 2 จุด ด้านตรงกลางก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของตัวกล้องเว็บแคมนั่นเองนะครับ สเปคกล้องก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเทียบกับสเปคนะครับ ก็อารมณ์เดียวกับ C922 หรือ C920 ของ Logitech เลยนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมนะครับ เวลาเปิดออกมาแบบนี้เขาก็จะเป็นคลิปนะครับที่สามารถไปวางกับตัวโน้ตบุ๊กได้ สมมตินี่คือตัวโน้ตบุ๊กเนาะก็วางแบบนี้แล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊กหรือหน้าจอต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะ วางแบบนั้นนะจัดองศามันลำบากหรือเปล่านะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวฐานยึดของเขานะครับ เอาไว้เมาส์กับขาตั้งกล้องได้นะครับ วิธีการก็คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เสียบลงไปแบบนี้ นะฮะเงึบนี่เฮ้ยแน่นอยู่แน่นหนาอยู่นะฮะ เสียบลงไปแบบนี้ แล้วก็ยึดกับขาตั้งกล้องเล็กๆก็ได้ หรือจะยึดกับขาที่เอาไว้หนีบกับโต๊ะแล้วแต่ว่ามุมแล้วแต่ว่าองศาของเราเป็นอย่างไรนะครับ เวลาเสียบสายนะครับ เวลาเสียบสายก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวลองทำให้ดูกัน เสียบสายปึ๊บเข้าไปนี่มันจะเป็นร่องพอดีแบบนี้เลยนะครับ ปรับองศาได้เล็กน้อย บิดได้อะไรได้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูซิว่าจะมีไฟแสดงสถานะอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ตัว USB จะเป็น USB 2.0 นะครับ เสียบปั๊บก็จะเป็น plug and play ขึ้นมาเลยนะครับ จะขึ้นชื่อว่า GC21 นะครับ ตัวนี้รหัสของเขานะครับ ไม่ได้มีไฟแสดงสถานะอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ก็ดูสวยแบบเรียบๆดี ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ ROG ด้วยนะครับ เวลาเอาไปวางบนจอ เดี๋ยวจะลองวางบนจอให้ดูนะครับ ฐานที่มันใส่มาเนี่ยวางไม่ได้อยู่แล้ว เราต้องเหน็บนะครับ เวลาวางก็ นี่จะเป็นลักษณะนี้ นี่ปรับองศาได้นิดนึงนะครับ เห็นไหมนี่คือตัวกล้องนะฮะอยู่ตรงนี้แล้ว พอวางกับตัวจอนะครับก็จะพอดีกันเลยนะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับองศาก้มเงยได้นิดหน่อยบิดจอก็แล้วแต่เราจัดสรรกันได้เลย หรืออย่างที่แจ้งนะครับใช้ขาตั้งตัวนี้ เหน็บเข้าไปเพื่อเอาไปยึดกับตัวขาตั้งกล้องขาหนีบโต๊ะอะไรก็ตามแต่นะครับ ซึ่งนี่ก็คือโฉมหน้าค่าตาของเจ้า ROG EYE เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงดูกันดีกว่าว่าตอนใช้งานจริงเขาจะเฟี้ยวฟ้าวสมราคาหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยครับ
ตอนนี้ใช้กล้อง ROG EYE อยู่นะครับ ต้องบอกว่าแสงที่ในสตูดิโอตอนนี้คือแสงระดับโอเคเลยนะครับ เพราะใช้ key light 2 ตัวนะครับ แสงก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ผ่านกล้อง ROG EYE นะครับ ปรับภาพเป็นตัว Full HD นะครับ รวมไปถึงไมโครโฟนที่ใช้ครับ เป็นไมโครโฟนจากตัว ROG EYE ด้วย โดยตัว ROG EYE เนี่ยผมยึดไว้กับจอที่เราโชว์ให้ดูกันในวิดีโอเมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะลองปรับไฟลงมาดูนะฮะ ผมใช้ไฟของทาง Elgato เขานะ เดี๋ยวลองปิดสักหนึ่งดวง นี่ อันนี้คือแสงที่ เริ่มมืดแล้ว แต่มีไฟเหลืออยู่ดวงหนึ่งนะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เพราะโดยปกติที่เราใช้เว็บแคมกันเนี่ย เราก็จะไม่ใช้หน้าเต็มแบบนี้เท่าไหร่เนาะ เราก็จะลบ background ออกนะครับ เราก็จะบางทีเราก็ย่อจอเล็กลงนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าแสงมันดีมากๆเลยเนี่ย ภาพมันก็จะดีตามนะครับ เดี๋ยวสักพักเขาจะเริ่มจูนแสงจูนอะไรให้มันเข้าที่ เห็นไหมหน้าขาวเลยฮะ ต้องขอบคุณฟีเจอร์ของเขาด้วยนะครับ เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Wide Dynamic Range นะครับ แล้วก็ตัว Face AE นะครับ Face Auto Expose นั่นเอง มันก็จะทำให้หน้าเราสว่างขึ้น แล้วมันจะทำให้หน้าเราชัดขึ้นด้วยนะครับ จะไม่กลืนกับพื้นหลังที่เป็นสีดำอะไรต่างๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับตัวกล้อง ROG EYE ใช้ stream นี่ถือว่าโอเคเลย แต่อย่าลืมเซตไฟให้มัน match กับตัวสตูดิโอหรือ match กับสถานที่ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับ นี่แหละฮะ ROG EYE กล้องเว็บแคมตัวละ 2,190 เว็บแคมสำหรับเกมเมอร์ ถูกใจนะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปใช้ที่บ้านดูใช้จริงจังดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่เสียงไมโครโฟนตรงนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะฮะสำหรับไมโครโฟนที่เขาใส่มาในตัวกล้องเว็บแคมเนาะฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ROG EYE ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ